โอเคนะครับกราบสวัสดีกับทุกท่านอีกเช่นเคยพบกันเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผม อ่าตอนนี้แรงก่อนจะรีนะครับทุกคนประมาณอันนี้ตอนนี้มันรีมาแล้วตอนนี้ยี่สิบวันแล้วอันนี้เป็นแรงก่อนจะรีนะครับมันเป็นคลิปเก่าแล้วขออนุญาตเอาคลิปเก่ามาบ้าการลืมลืมลืมทุกคนทุกนี้ยุ่งยุ่งจริงนะครับ เราไปกดเลย โอ้โห โอ้ยกองหน้าเราเก้าสิบเองวะ ไม่ใช่คนละทีมเอ้ยดูผิดของเราเก้าสิบเอ็ด เก้าห้า เก้าสามเจ็ด เฮ้ย เราได้เปรียบอยู่นิดนึงครับแต่จริงๆอ่ะพวกอย่างเงี้ยมัน มันขึ้นอยู่กับเราเล่นเลยคนดูจริงๆนะ นักเตะถามว่ามีผลไหมก็มีผลครับมีผลที่ เอ ไอ โอ้โห การของกองกลางสวยนะ เบอร์ดิงแฮม นี่ของเรามีตัวตึงเบอร์ดิงแฮมกับกุลลิกแต่ตอนนี้ผมได้ทำทีมใหม่แล้วนะครับแต่ยังยังไม่บอกดีกว่าว่าทีมอะไรนะครับ
อ๋อไอ
เพราะว่าผมได้เอาการ์ด การ์ดเบอร์ดิงแฮมไปขายใช่แล้วก็ทำทีมใหม่นะครับมา เริ่มเกมครับตอนนี้เขาเป็นฝ่ายเขี่ยนะครับตอนนี้โอ้โหเขาส่งให้กลางเนี่ยกุลิกตัดได้กุลิกนี้ถือดีนะทุกคนผมว่าดีนะครับเพราะว่าเป็นตัวฟรีที่ค่อนข้างดีจริงๆใครไม่แลกนี่เสียดายเหมือนกันนะ เหมือนโรเบโตคาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอสผมก็น่าจะแลกไม่ทันของคนดูเพราะว่ามันใช้งบนิดหน่อยใช่ตอนนี้น่าจะเหลือสามวันแล้วมั้งเสียดายเหมือนกันครับน่าจะไม่ทันหรอกโรเบโตคาร์ลอสนะครับ มาตอนนี้เขาบุกเรามา เอ๊ะเอ๊ะนี่
โดนด่า
ตอนนี้ผมยังใช้ trick เหมือนเดิมครับไอเปลี่ยนตัวอัตโนมัติเออผมลืมบอกก่อนคลิปหน้านี้ไว้คนดูเพราะว่า
ก็เปิด เปิด ฆ่าแม่ง
เปลี่ยนอัตโนมัติอ่ะมันจะข้อเสียแค่อย่างเดียวเลยคนดู ก็คือเวลาเขาสับหลอกเงี้ย จังหวะแบบชิ่งอะไรเงี้ยชิ่งหรือแบบเลนเชงเงี้ยบางทีนักเตะมันตัวเกมมันเอออะไรเนี่ยตัวเกมมันเออไว้คนดูมันจะแบบเปลี่ยนตัวนักเตะให้เองเลยอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องแบบ แต่ด้านอื่นผมว่าก็ค่อนข้างดีนะครับเวลาการตัดบงตัดบอลอะไรเงี้ยบางทีมันก็ขยับให้เองนะครับผม เพราะอาจจะรู้สึกคนเดียวก็ได้นะจริงๆแต่ผมรู้สึกว่ามันดีกว่า โอ้โหกุลิกพูด พูดนี่อ๋อแบตแบตจะหมดโอ้โห แบตลงเป็นหวบเลย อืมาได้แล้วโอ้โหเกือบเสียดายช็อตดูมาครับกุลิก ตัวฟรีที่โคตรโหดเลยดูดิปั่นอย่างไกลโอ้โหคมด้วย กุลิกนี่เท้าซ้ายห้าขวาห้านะครับ แพทใหม่แนะนำเลยคนดูแนะนำเป็นเท้าซ้ายห้าขวาห้านะครับแนะนำให้ถนัดสองเท้านะครับเพราะว่า มันจะได้ยิงได้ เอ่อได้หลายทางใช่แนะนำเลยครับ แพทใหม่นี่จำเป็นมากๆแต่แพทเก่านี่ก็คือ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับแต่แพทใหม่นี่เห็นผลค่อนข้างมากเอ้ยมาเอาอีกแล้วคลิกตัดมาครับโอ้โหหลังหักไปเรียบร้อยเนี่ยครับซ้ายห้าขวาห้ามันดีตรงนี้แหละคนดู นี่ตัดมาบางทีเท้าแบบข้ามไม่ถนัดปั่นเงี้ยบางทีก็ ข้ามคานนะครับไม่ข้ามคานก็ออกอะไรเงี้ย ต้องมุมดีๆหรือแบบมุมร้อยอะไรเงี้ยจะเข้านะครับ อืมแต่คมจริงกุลิก ไอไม่ได้แลกนี่เสียดายโอ้เรียบร้อย เจอกุลิกเหมาสองประตูกดออกเลย <laughs> หลังจากนี้ก็ถือว่าแบบเป็นเกมเราพูดคุยแล้วกันนะคนดูเออ ไปตอนนี้ โอ๊ย อันนี้น่าจะเป็นบอทนะอันนี้ผมน่าจะเล่นกับบอทอันนี้ผมขอพูดคุยกับคนดูเลยโอ้ยฝ่าว พอแล้วครับจานเออ โอ้ย รอรออ่าแล้วบอทเปิดช้าด้วยไง เรารอสวนกลับครับถ้าเขาเปิดบอลยาวมาเงี้ยแล้วโกจับได้นี่เรารอสวนกลับเลย จับได้ไม่จับอ่ะจับไม่ได้แล้วก็สวนได้ไหมโอ้โหไม่ทัน ฟันได้เออฟันได้เป็นอีกตัววิ่ล้ำหน้าฟันได้เป็นอีกตัวที่ผมอยากได้ครับคนดูตอนนี้ผมกำลังทำทีมอยู่ใช่กำลังทำทีมอยู่เพราะว่าอยากได้จริงฟันได้เพราะว่า ผมรู้สึกว่าเป็นกองหลังที่ ใครดูชีวิตจริงอะชีวิตจริงก็อย่างว่านะ โคตรเก่ง เก่งนะทั้งแข่งทั้งอะไรโอ้โหแล้วเปิดบอลโคตรดีนะใครดูไฮไลท์ลิเวอร์พูลเนี่ย ขนาดผมแบบไม่ค่อย ไม่ใช่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลผมยังชอบอะชอบฟันไดอะ โอ้โหจังหวะนี้อีซักได้บอล ขอปั่น มุมนี้ก็มุมร้อยนะคนดูแต่ถ้าเจอโก safe safe หน่อยจัดได้นะครับ โอ้ยก่อนหน้านี้ใช้ได้ใช้ได้บานเลยใช้ได้แบบสบายเลยมุมนี้คนดู มุมแบบนอกกรอบอะไรเงี้ยให้นักเตะวิ่งตัดมาแล้วก็ปั่นสุดปอกเงี้ย เฮ้ยคนดู แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่า ถ้าโกมันเก่งขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าโกโหดๆเงี้ยจะจับจับได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากที่ผมเล่นหลังๆมาใช้ไม่ค่อยได้คนดูแต่ถ้าเป็นมุมมุมได้มุมจริงๆเข้านะผมว่าเข้าอ่ะ จบครึ่งแรกแล้วครึ่งแรกก็เหมาสามประตูเลย ครึ่งหลังจะมีอะไรไหม ครึ่งหลังต้องรอลุ้นครับว่าครึ่งหลังจะยิงได้หรือเปล่า เฮ้ยเปิดติด มา เอาอะไรฝ่ายแล้วจะมาแบบน่าจะสะกิดสะกิด feel แบบสะกิดใจอะไรเงี้ย <laughs> นี่ อืม ได้บอลมาครับอีซัก อีซักยังไงอีซักยัง ดูเชิงก่อนดูเชิงก่อนส่งให้หลุยดีอาร์ตหลุยดีอาร์ตอย่างงี้พลิกพบเจอฟันได้ทีมเดียวกันครับขออนุญาตพาวชูแล้วกัน โอ้โห แล้วเข้าขวาพอดีด้วยโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรสวย อืม ดีอาร์ตของเท่ของเท่เนี่ยโอ้โหเข้าขวาพอดีเลย นี่ ถ้าเป็นแบบแต่ซ้ายดีอาร์มันห้าซ้ายดีอาร์ห้าเองนะคนดู อืม ส่วนเขาขวานี้ เอ้ยซ้ายซ้ายดีอาร์ขออภัยครับซ้ายดีอาร์สี่ขวาห้านะ ไม่แน่ใจว่าสี่หรือสามนะผมไม่ชัวร์ เหมือนปีกปีกขวาผมเหมือนกันไอ้ปีกซ้ายผมเหมือนไอ้ปีก ปีกซ้ายเอ้ยอะไรอ่ะจำไม่ได้ว่าดีอาร์มันซ้ายนี่ว่าเออใช่ดีอาร์ซ้ายดีอาร์ ดีอาร์น่าจะ ไม่แน่ใจสี่ห้าหรือเปล่าน่าจะเป็นเท้าสี่ห้ามั้งน่าจะประมาณนี้คนดู แต่ไม่ใช่ห้าห้าซีดานขอลองโอ้โห ลูกนี้เบาซีดานนี่ก็เป็นอีกตัวนะครับใครยังไม่ได้แลกก็ ต้อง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 รีบไปแลกนะครับผมว่าน่าจะแลกกันทุกคนแหละน่าจะมีกันทุกคนมั้งถ้าไม่เผลอแบบอะไรก็อะไรนะถ้าไม่เผลอแบบเอานักเตะไป อัพอะ <laughs> ใครเคยเป็นบ้างเนี่ยเหมือนบอกผมได้นะคุณดูเออจริงๆแบบบางทีแบบกดอัพสูงสุดเงี้ยเราไม่ได้สังเกตไง ว่าแบบเฮ้ยมันเอาตัวหลักตัวอะไรเราไปไปเพราะว่าแบบตัวสำรองสำรองเนี่ยผมไม่ไม่ได้ไม่ได้สังเกตไงตอนนั้นหายไปเกือบหายไปทั้งทีมเหมือนคนดูตัวสำรองไม่มีเลยนะเออหายไปหมดเลยเว้ย
รู้ไหมว่า ถึง รั ก ไว้ว่าหลัง
ลืมดูไง
มา
เออมาดูทีอ้าวตกใจเลยแล้ว reset กลับไม่ได้แล้วโอ้ยลอง
ให้เธอฟังเธอ
จุดอือหือ จูดเบลลิงแฮมนี่โหดมากครับหลายๆคนก็ยกให้เป็นกองกลางที่เก่งที่สุดในเกมนะตอนนี้นะ นะครับแต่เราอันนี้ก็แล้วแต่คนละกันนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าอีกตัวหนึ่งเก่งกว่าอย่างเงี้ย ใช่แต่ส่วนมากเขาจะเห็นได้ยินคนพูดกันนะครับว่าเบอร์ดิงแฮมนี้เป็นการ์ดที่เก่งที่สุดในกองกลางนะครับชีวิตจริงก็เก่งนะโอ้โหตั้งแต่ยิง power power shoot ได้นี่ก็ยิงเรื่อยๆเลยนะ อืม เกมนี้นะจบที่ สี่ศูนย์ นะครับโอ้โหสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคนดูคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ ขอประทานอภัยด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สงสัยตรงไหนเม้นตอบได้นะครับเดี๋ยวส่วนเทคนิคเทคนิคอะไรเดี๋ยวมาสอนทีหลังนะครับคลิปหน้า ช่วงนี้อาจจะลงคลิปน้อยหน่อยนะครับคนดูอืมขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเนี่ย ลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ
อ่ะฮัลโหลครับพี่สาว อ่ะพี่สาวพอจะมีคริสตัลสักสองเม็ดไหมครับ